สวัสดีครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในช่วงของวันว่างๆนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็อยากจะพูดเรื่องของ Train the Trainer นะครับรู้สึกว่าช่วงนี้ก็มีคนขอหลักสูตรนี้กันเข้ามาเยอะนะครับหลักสูตร Train the Trainer นะครับส่วนใหญ่ก็เป็นหลักสูตรเรื่องของการสร้างวิทยากร นะครับ ส่วนใหญ่แต่ละองค์กรเนี่ยต้องการที่จะสร้างวิทยากรภายในก็จะขอหลักสูตรนี้ไปนะครับแล้วก็ได้หลายครั้งนะครับบางทีก็จะเซตเอาไว้นะครับบางทีหลักสูตรหนึ่งวันหลักสูตรสองวันหลักสูตรสามวันแล้วแต่ลูกค้าต้องการเลยนะครับแต่คนที่เข้าร่วมเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะพยายามไม่ให้เกินสิบคนสิบห้าคนหรือยี่สิบ ยี่สิบเนี่ยแม็กซิมัมแล้วผมว่าเยอะแล้ว นะครับเพราะว่าทุกคนจะต้อง ทดลองปฏิบัติจริงนะครับงั้นเรามาดูในหลักสูตรนี้หลายๆครั้งที่ผมไปบรรยายเรื่องของหลักสูตร Train the Trainer เนี่ยนะครับส่วนใหญ่นะครับ ก็จะมี คนถามนะครับว่าจะจัดการไงกับพวกตัวป่วนในการสัมมนานะครับมันเราจะมีเทคนิคกันยังไง ผมเนี่ยเริ่มบรรยายจริงๆตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จนถึงปัจจุบันเนี่ยเจอเหตุการณ์มาเยอะนะครับเราก็แก้ไขในแต่ละวิธีนะครับงั้นเมื่อมีคนถามนะครับ ผมก็คุยกับวิทยากรหลายๆท่านนะครับก็เจอเหตุการณ์พวกนี้เหมือนกันแล้วก็รวบรวมแล้วก็ไปหามานะครับจนได้รวบรวมมานะครับเอาแบบหลักๆครับงั้นอันนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของ การจัดการกับผู้เข้าร่วมอบรมเจ้าปัญหานะครับตั้งชื่อหัวข้อไปไงฮะผู้อบรมเจ้าปัญหานะครับพวกแรกเลยเนี่ยพวกชอบซักชอบถาม นะครับพวกนี้ซักอย่างเดียวเลยนะครับแต่จุดแรกเนี่ยคนที่เป็นวิทยากรส่วนใหญ่นะครับต้องอย่าแสดงอาการฉุนเฉียวหรืออย่าแสดงอารมณ์ออกมานะครับเวลาผมไป สอนเรื่องพวกนี้ผมจะบอกเลยว่าวิทยากรจุดแรกเลยคือต้องยิ้มแย้มตลอดเวลาใบหน้ายิ้มนะครับออกทางสีหน้าแววตา นะครับแล้วก็อย่าแสดงอารมณ์ฉุนเฉียวต้องเป็นคนที่นิ่งนะครับจากนั้นนะครับหาข้อดีนะครับหาข้อดีของสิ่งที่เขาถามแล้วก็แสดงความเห็นด้วยนะครับการแสดงความเห็นด้วยเนี่ยนะครับมันเป็นลักษณะของการที่เฮ้ยเราเป็น พวกเดียวกันนะพวกชอบซักชอบถามเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเอ่อถ้าเกิดตามหลักจิตวิทยาเนี่ยเขาจะชอบเป็นคนที่อยากเด่นอยากดัง นะครับอยากให้คนรู้จักอยากเป็นคนเด่นณตรงนั้นอยากให้คนสนใจนะครับเราก็ต้องทำให้ดีพวกนี้พวกนี้อันตรายอย่างหนึ่งนะเออเขาอยากให้คนสนใจแต่ถ้าเกิดเราทำให้เขาสนใจให้มีคนสนใจเขามากๆก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับเราจะควบคุมการบรรยายยากเพราะฉะนั้นมันต้องมีหลักนะครับหลายๆครั้งนะครับเราก็แสดงความเห็นด้วยเพื่อให้รู้ว่าเฮ้ยเราเป็นพรรคเป็นพวกเดียวกันนะครับแต่ พอเห็นด้วยเสร็จปุ๊บมันไม่หยุดไงฮะซักซักซักถามต่อไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับเราต้องหาจังหวะดีๆโยนคำถามนั้นนะกลับไปให้คนในห้องนะช่วยตอบเพราะฉะนั้นคนในห้องเนี่ยครับหรือผู้เข้าร่วมสัมมนาเนี่ยก็จะช่วยเราในการตอบนะครับแล้วเราก็พยายามหาจังหวะนะครับข้อดีของการตอบของแต่ละคนแล้วก็ตอบกลับไปที่คนซักคนถาม นะครับ อันที่สองเนี่ยนะครับพวกชอบช่างพูดคือรู้ไปหมดทุกเรื่อง ผมเจออันเนี้ยผมจำได้เลยตอนเป็นวิทยากรใหม่ๆโอ้โหรู้ทุกเรื่องนะครับรู้ทุกเรื่องนะครับแล้วเราก็ชมเขาพอเราชมเขาเสร็จปุ๊บคนอื่นมองเอ้ยทำไมถึงไปชมคนนี้นะครับแต่สุดท้ายนะฮะเราก็ แหม มันมันก็ มันเหมือนกันนะฮะก็คือคือคนพวกนี้ชอบแสดงให้ตัวเองเนี่ยรู้ทุกเรื่องเก่งทุกเรื่องนะครับถามว่าเรื่องดีไหมไม่ใช่เรื่องดีนะนะครับอันแรกเลยเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราเจอพวกนี้หนึ่งนะครับรอนะครับจนหยุดพูดแล้วหาทางเปลี่ยนประเด็นเคยมีฮะคนเป็นวิทยากรใหม่ๆบางทีเราพูดเปิดประเด็นขึ้นไปโอ้โหคนนี้พูดพูดยาวเราหาวิธีแทรกหาวิธีจะปิดประเด็นไม่ได้งั้นเราต้องดูจังหวะนะครับเราก็พยายามเปลี่ยนประเด็นสรุปแล้วเปลี่ยนเลยนะครับจากนั้นอันที่สองเนี่ยนะครับตั้งคำถามให้ยากๆนะครับแล้วก็ให้ได้หลายคนช่วยกันตอบนะครับหรือที่ผมเคยใช้เมื่อมีการพูดเสร็จปุ๊บนะครับเขาพูดเสร็จปุ๊บ คนนี้จะยกมือตลอด นะครับผมก็จะชี้ไปให้เขาตอบพอตอบเสร็จปุ๊บผมจะถามเลยอ่ะคนนี้เห็นด้วยไหมคนนู้นเห็นด้วยไหมคนนี้เห็นด้วยไหมมันมันจะใช้มติจากในที่อบรมทั้งหมดนะครับเป็นตัว จัดการกับเขานะครับ ส่วนอันที่สามเนี่ยอันนี้ผมกลัวสุดคือพวกนิ่งเงียบ นะครับ พวกนิ่งเงียบเนี่ยนะครับบางทีผมผมเป็นคนแปลกอย่างหนึ่งนะเวลาไปบรรยายที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าเกิดเห็นห้องเงียบเนี่ยผมจะมีความรู้สึกไม่ค่อยดีนะครับผมจะพยายามทำยังไงก็ได้ให้ห้องมีส่วนร่วมมากที่สุดนะครับสนุกสนานมากที่สุดแต่ผมชอบนะพวกถามพวกอะไรพวกเนี้ย ขอโทษนะครับ เยอะๆแต่ถ้าเกิดเงียบเนี่ยไม่ค่อยชอบนะครับงั้นถ้าเกิดพอเจอนิ่งเงียบเนี่ยนะครับเรา อาจจะต้องสอบถามความคาดหวังของเขาจากการอบรมสัมมนาในครั้งนี้นะครับแล้วก็ข้อสองเนี่ยชี้แจงถึงให้ให้เห็นถึงประโยชน์ของการฝึกอบรมในครั้งนี้นะครับส่วนใหญ่พวกนิ่งเงียบเนี่ยบางทีเนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งเวลาเข้าไปในแต่ละองค์กรเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่บางทีเนี่ยโดนบังคับเข้ามาก็ไม่อยากตอบไม่อยากพูดไม่อยากคุยเข้าไปนั่งให้มันจบๆนะครับเพราะฉะนั้น มันเป็นความสามารถเฉพาะของแต่ละวิทยากรที่จะทำยังไงก็ได้ให้เขามีส่วนร่วมมากที่สุดนะครับแต่เท่าที่สรุปมาให้ก็คือลองถามหน่อยคาดหวังอะไรนะครับอาจจะใช้เป็นกิจกรรมหรือเป็นเวิร์กช็อปก็ได้นะครับแล้วก็ชี้แจงให้เห็นว่าเฮ้ยการอบรมครั้งนี้มันสำคัญยังไงทำให้เขามีความกระตือรือร้นนะครับ อันสุดท้ายที่ผมตัดมาเนี่ยก็คือพวกชอบซุบซิบซุบซิบเนี่ยมีมีมีแต่ส่วนใหญ่เอ่อผมเนี่ย ได้บรรยายทั้งตั้งแต่เด็กยัน เอ่อยันผู้ใหญ่อะนะครับส่วนใหญ่จะเป็นเด็กมากกว่าที่ซุบซิบอะเด็กส่วนใหญ่เวลาเราทำเวิร์กช็อปหรือทำกิจกรรมอะไรแต่ละบางอย่างเนี่ยบางทีเราต้องอาจจะทำไปแล้วต้องรอให้เขาคุยกันซุบซิบซุบซิบหัวเราะอะไรต่างๆเนี่ยประมาณสัก หนึ่งถึงสองสามนาทีอะจังหวะจะเงียบเราถึงค่อยนั่นอีกแต่นี้เราดูถ้าเกิดเป็นคนโตเนี่ยพวกซุบซิบเนี่ยนะครับเราหยุดพูดนะครับบางทีก็คุยกันเยอะนะครับ เราหยุดพูดนะครับพอเราหยุดพูดปุ๊บเนี่ยข้าง ในการสัมมนาถ้าเกิดคนเยอะจะเสียงดังมากพอเขาหยุดหยุดพูดปุ๊บพอคนข้างหน้าหยุดพูดปุ๊บเนี่ยเขาจะมีความเอะใจเขาก็จะหันมามองและเขาก็จะหยุดเงียบทันทีนะครับงั้นรอจังหวะให้เขาหันมานะครับแล้วก็ขออ่างั้นผมขออนุญาตบรรยายต่อนะนะครับอันที่สองก็กวาดสายตามองผู้เข้าอบรมอย่างทั่วถึงนะครับเราต้องมอง นะครับเขาเรียกว่า eye contact มองไปรอบๆนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยนะครับการจัดการกับผู้เข้ารับการอบรมเจ้าปัญหาเนี่ยนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ อยู่ที่ความสามารถของวิทยาวิทยากรแต่ละคนนะครับวิทยากรคนไหนนะครับถ้าเกิดมีประสบการณ์มากๆนะครับ ก็จะสามารถที่จะแก้ปัญหาได้ง่ายๆเพราะมีประสบการณ์อยู่แล้วนะครับแต่หลายๆครั้งเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ที่เราเจอปัญหาเนี่ยเราจะเจอในแต่ละองค์กร ไม่เหมือนกับถ้าเกิดเราจัดเป็น Public นะครับหรือจัดเป็นคอร์สอะไรต่างๆต่างหากเนี่ยคนที่สมัครเนี่ยเขาอยากเข้าเขาอยากเข้ามาเรียนรู้พวกนี้จะมีความใฝ่รู้แต่ถ้าเกิดเราไปบรรยายนะครับในหลายๆองค์กรเนี่ยบางทีต้องยอมรับเลยว่าบางทีโดนบังคับเข้ามานั่งนะครับดังนั้นเป็นความนั้นก็เป็นหน้าที่ของวิทยากรที่จะดึงคนที่ตรงนั้นนะจากที่ ไม่อยาก ที่จะเข้าร่วมสัมมนา ไม่อยากที่จะเข้ามาฟังไม่อยากร่วมทุกอย่างนะครับนั้นบทบาทหน้าที่ของวิทยากรนี่สำคัญต้องดึงคนพวกนี้ที่ถูกบังคับเข้ามาแล้วก็ให้เขามามีส่วนร่วมและเขาก็ให้ได้ให้ได้ความรู้นะครับในการสัมมนาเข้าไปนะครับอาจจะได้ไม่เยอะนะครับแต่ก็ขอให้ได้นะครับอ่ะสำหรับในคลิปนี้นะครับก็เพื่อนๆท่านใดนะครับชอบขอความกรุณาช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับและที่สำคัญกด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ